สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมโอเควันนี้ก็อยู่กับผมในรายการ Bluefeilter นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนแฮกเจ้าตัวของเกม War Robot นั่นเองนะครับผมมีคนแบบว่าไม่รู้นะคอมเมนต์ไหนมีคนเขามาพิมพ์บอกว่าอยากให้สอน Hack War RoBots นั่นเองนะครับก็โอเคจัดไปอย่าให้เสียนะครับผมซึ่งก่อนอื่นเลยก็ดาวน์โหลดลิงก์จากใต้คลิปของผมนะผมมีทั้งAPK แล้วก็ Off นั่นเองนะครับผมดาวน์โหลดให้หมดเลยโอเคหลังจากนั้นเราก็เข้า ES File Explorer เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็เข้าไปที่ตัวไฟล์ที่คุณเก็บเจ้าตัวของWar Robot แล้วก็ ทั้ง APK แล้วก็ Off นะครับผมโอเคซึ่งผมเก็บไว้ในดาวน์โหลดนั่นเอง โอเคก่อนอื่นเลยถ้าเราได้2ตัวนี้มาใช่ไหมอย่างอื่นไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปโฟกัสมันนะครับผมพอเราได้2ตัวนี้ก่อนอื่นเลยแล้วก็ทำการแตกไฟล์ War Robot ก่อนนะครับผมให้กดเพิ่มเติมแล้วกดเข้าไปที่แตกไฟล์ไปที่นะผมแล้วกดตกลงไปเลยแล้วก็เราแตกไฟล์นิดนึงนะครับผมซึ่งครั้งนี้ผมบอกก่อนเลยนะผมว่าอาจจะได้หรือไม่ได้ก็ได้นะครับผมพอดีว่าผมไม่ได้ทดลองมาก่อนนะผมหรือว่ายังไม่ได้ลองเล่นก่อนนั่นเองนะครับซึ่งก็เพราะว่าผมขี้เกียจมาทำหลายๆรอบคือถ้าผมลองเล่นก่อนเนี่ยผมก็ต้องมานั่งลบเกมทิ้งแล้วก็ค่อยมานั่งอ่านอีกทีนึงเพราะซึ่งแม่งรำคาญมากนะครับผมซึ่งก็โอเคมาทำครั้งแรกน่าจะได้อยู่แหละนะครับผมโอเคก่อนอื่นเลยพอแตกไฟล์เสร็จก็กดเข้าไปที่ไฟล์นะครับผมซึ่งมันจะมี2อันก็ไม่ต้องไปสนใจอีกอันหนึ่งนะครับผมให้โฟกัสที่ com. อะไรเนี่ย พิกอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมก็กดติ๊กถูกไปแล้วกดเพิ่มเติมแล้วกดย้ายไปที่นะครับผมแล้วกดที่ Android OBB แล้วกดตกลงนะครับผมใครตามไม่ทันก็กดย้อนกลับนะครับซึ่งก็โอเคพอเราย้ายเสร็จปั๊บเราก็ติดตั้งตัว APK เลยนะครับ ขอโทษที่พูดเร็วพอดีว่าต้องรีบอัดนะครับผม ก็โอเคเราติดตั้งแป๊บหนึ่ง ซึ่งว่าในการแฮกครั้งนี้ก็จะมี แฮกเจ้าตัวว่าศัตรูอยู่ตรงไหนบ้างอย่างที่2ก็คือแฮกอะไรวะ อย่างที่2ใช่แฮก VIP นะผมอย่างที่3ก็อะไรไม่รู้จำไม่ได้อ๋อ ANTI BAN นะผมก็คือไม่โดนแบนแน่นอนนะครับ ซึ่งก็3ตัวเนี้ยแหละนะครับ ซึ่งไม่รู้มีอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันในเกมนะครับผมโอเคหลังจากนั้นพอเสร็จแล้วปั๊บก็เข้าเกมนะครับ เข้าเกมโอเค เคนะครับผมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับผมซึ่งก็ต้องตัดคลิปเหมือนเดิมนะผมเพราะไม่งั้นหน้าจอมันจะเล็กนะครับก็เลยต้องทำการตัดคลิปนั่นเองนะจ๊ะโอเคตอนนี้รอมันดาวน์โหลดเจ้าตัวของออฟนิดนึงนะครับ โอเคนี่นะผมสังเกตได้เงินอะไรพวกนี้จะไม่แฮกนะผมแต่ที่มันจะแฮกเดี๋ยวแป๊บนึงขอลดเสียงแป๊บนึงนะครับผมโอเคที่มันจะแฮกก็คือ VIP แล้วก็แบบ สามารถมองได้นะครับผมว่าใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูกันสักนิดนึง โอเคมาแล้วนะครับผมซึ่งก็นี่เห็นได้เลยนะผมเจ้าตัวของคำว่าโหลด hack นั่นเองก็กด on ไปนะครับผมหลังจากนั้นเราก็จะเห็นศัตรูแล้วอยู่ด้านหน้านั่นเองเห็นป่ะเห็นป่ะ โอเคก่อนอื่นเลยเขากดให้เรายิงนะครับแล้วก็ตอนนี้เขากำลังสอนอยู่นะผมว่าให้เราทำอะไรบ้างโอเค จะสังเกตที่ตัวศัตรูเห็นไหมผมตรงนั้นมันจะเป็นตัวดำๆเห็นไหมตัวดำๆนั่นเองนะผมซึ่งถ้าใครไม่ลง mod มันก็จะไม่เห็นนั่นเองนะจ๊ะ โอเค ซึ่งก็มาเดี๋ยวเราไปดูนี่หว่าเรายิงไงยิงแม่งเอ้ยไม่โดนไม่โดนยิงแม่ง ยิงแม่งยิงแม่งถึงปะวะไม่ถึงหรอกไปเดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆดีกว่านะจ๊ะ โอเค โอเคโอเคเข้าไปใกล้ๆยิงได้ยัง ยิงได้ยังโอเคนะครับผมตอนนี้เมื่อกี้ส่ง missile ไป ไม่เคยเล่นเลยเกมเนี้ย นะก็เลยไม่รู้ว่ามันเล่นยังไง โอเคเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดีกว่าซึ่งตัวดำๆอาจจะทำให้สับสนนิดนึงนะผมว่ามันอยู่หลังกำแพงหรือเปล่านะครับผมแต่ว่ามันก็เป็นข้อดีตรงที่เรารู้ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนบ้าง โอเคอันนี้มันอยู่ด้านล่างว่าแล้วทำไมมันยิงไม่ได้โดเอ้ย นี่ผมโผล่หัวออกมาแล้วเหรอโผล่หัวออกมาแล้วเหรอนี่โดนตุ๋ยหลังโดนตุ๋ยหลังโดนตุ๋ยหลัง แตกพ่ายไปแตกฮะเฮ้ยแตกพ่ายไปโอเค โอเคตัวนี้โดนตุ๋ยไปแล้ว โอเคเอาไงเอาไงเฮ้ยลูกหมอลูกหมอลูกหมอขอโทษครับพี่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 ไปแล้วครับพี่ไปแล้วครับพี่ขอโทษครับขอโทษครับ โอ้โหสุดยอดโดนลุมโดนลุมโดนลุมไม่เอาไม่เอาอย่าเพิ่งฆ่ายังไม่อยากตาย โดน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  โอ้ยโดนโดนยิงโดนกระหน่ำยิง โดนกระหน่ำยิงหนีก่อนหนีก่อน โอเคทำไมจะไฟเหรอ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 จะเอาใช่ไหมไอ้หนูจะเอาใช่ไหมไอ้หนูจะเอาโอ้โหเหล็กนิดนึงยิงมาดิเพื่อนยิงมาดิเพื่อน เอาไปกินเอาไปกินเอาไปกินโป่งโป่งโป่งอ๋อสุดยอด มันจุง มันมั้งไม่รู้นะว่ามันเปล่า โอเคยิงไปเรื่อยๆครับผมยิงไปเรื่อยๆจะไฟใช่ป่ะไอ้หนูจะไฟใช่ป่ะไอ้หนูจะเอาไงจะเอาไงจะไฟไหมโป้งไปแล้วตัวหนึ่งนะครับผม ซึ่งก็โอเคมันมีให้ยึดจุดด้วยใช่ไหมเราจะไม่ยึดจุดเราจะฆ่าอย่างเดียวนะจ๊ะ โอเค ไปหาอีกตัวหนึ่งโอ้โหมันขึ้นไปถึงนู่นแล้ว เดินช้ามาก โอเค ยิงไปหนึ่งทีโอ้โหยิงไปอีกหนึ่งที มายิงยิงยิงมันยิงมันโดนเปล่าโดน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 เออนั่นแหละสุดยอดเลยพี่อ้าวกระสุนหมดชี้กาแล้วไง ชี้กาแล้วไง เอาไงใจหนู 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 เอาไงจะไฟใช่ป่ะจะไฟใช่ป่ะถามสั้นๆแค่เนี้ย จะไฟใช่ป่ะจะไฟใช่ป่ะตายจบเกมครับผม ตอนนี้สุดยอด มันจิมจิม โอเคเรามันจบเกมนะจ๊ะ มันหมดแล้วไม่ใช่หรือ รอมันแป๊บหนึ่งนะครับผม มันกำลังจะจบเกมให้ นะจบแล้วชนะนะครับผม ซึ่งมาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเราจะได้ VIP หรือเปล่า โอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บนี้เห็นไหมครับผม เราจะได้ VIP เห็นไหม มันจะเขียนว่าชนะคุณได้รับโบนัสผู้ชนะบวก 50%นั่นเองนะครับผม ถ้าคุณแพ้มันก็จะบวกให้เพิ่มอีก 50%ซึ่งสุดยอดมากนะครับ เห็นไหมมันจะเขียนว่ามีพรีเมียม เห็นไหมบวก 50% นะจ๊ะ โอเค หลังจากนั้นเรากดปิดไปเลย โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผม โอเค บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
Swirl.